สวัสดีค่ะ ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2025 แบบนี้คำถามที่อยู่ในใจของหลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นคำถามเดียวกันเลยนะคะ คือแล้วปี 2026 ล่ะ จะเป็นยังไงต่อ วันนี้เราเลยรวบรวมบทวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลชั้นนำบน Wall Street มาเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bloomberg Investors.com The Street และอีกเยอะมาก เพื่อจะมาสังเคราะห์หาคำตอบกันว่า ตลาดกระทิงที่วิ่งมาแรง ๆ เนี่ยจะยังวิ่งต่อไปได้อีกไหมในปีหน้า
ครับผม
เป้าหมายของเราก็คือการกลั่นมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุด ทั้งเป้าหมายดัชนี S&P 500 ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่จะชี้ทิศทางตลาด เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ไปพร้อมกันเลย
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในประโยคเดียวนะฮะ ผมอาจจะต้องใช้คำว่า มองบวกอย่างระมัดระวัง หรือที่เขาเรียกกันว่า cautious optimism
มองบวกอย่างระมัดระวัง
ใช่ครับ คือถ้าเราไปดูแค่ตัวเลขเป้าหมายดัชนีนะฮะ ส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเลย มองว่าตลาดจะขึ้นต่อ
ค่ะ
แต่พอไปอ่านในรายละเอียดลึกๆ เนี่ย โอ้โห เต็มไปด้วยคำว่าแต่ ถ้า ภายใต้เงื่อนไข มันเป็นภาวะที่ Wall Street เหมือนจะบอกว่า ใช่ เราคิดว่าตลาดยังไปต่อได้ แต่ทางข้างหน้ามันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เปิดมาก็เจอความซับซ้อนซ่อนอยู่เลย งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งบวกที่เป็นภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะคะ ที่ว่าส่วนใหญ่มองขึ้นกันหมดเนี่ย เขาให้เป้าหมายดัชนี S&P 500 ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตรงนี้แข็งแกร่งมากครับ เป็นจุดที่น่าสนใจเลย คือแทบจะหาสำนักใหญ่ ๆ ที่มองว่าตลาดจะลงเนี่ยยากมาก ตัวเลขฉันทามติส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 7,500 ถึง 8,000 จุดครับ ภายในสิ้นปี 2026
โห 7,500 ถึง 8,000 จุดก็คือยังมีupside อีกพอสมควรเลย
ใช่ครับ
การที่ผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดมองไปทางเดียวกันเกือบหมดแบบนี้ มันไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะคะ อะไรคือเครื่องยนต์หลักที่ทำให้ทุกคนมั่นใจขนาดนั้นคะ
มีอยู่ 3 เสาหลักที่ทุกสำนักพูดตรงกันเป๊ะๆเลยครับ เสาแรกแล้วก็สำคัญที่สุดในเชิงพื้นฐานเลยนะฮะ ก็คือการเติบโตของกำไรบริษัท หรือ earnings growth
อืม กำไร
ครับ สุดท้ายแล้วราคาหุ้นระยะยาวมันก็วิ่งตามกำไรนี่แหละฮะ แล้วบทวิเคราะห์ทุกเจ้าก็คาดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี จะยังโตได้แข็งแกร่งมากในปีหน้า
พอพูดถึงกำไรกลุ่มเทคโนโลยีแบบนี้ ก็คงเดาได้ไม่ยากเลยนะคะว่า แรงขับเคลื่อนเบื้องหลังคืออะไร
ถูกต้องครับ นั่นคือเสาหลักที่ 2 ที่ทรงพลังมาก กระแสการลงทุนใน AI และเทคโนโลยี แต่ที่น่าสนใจในปีนี้คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทที่เป็นเจ้าของ AI โดยตรงอย่าง NVIDIA หรือ Microsoft แล้วนะฮะ
อืม
มันลามไปทั้งระบบนิเวศหรือ Ecosystem เลย
ขอเบรกตรงนี้หน่อยค่ะ ที่ว่าทั้งระบบนิเวศนี้น่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันกว้างขนาดไหน
ได้เลยครับ คือภาพมันเป็นแบบนี้ฮะ นอกจากผู้ผลิตชิป ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย มันยังรวมไปถึงบริษัทที่สร้าง Data Center
อ๋
บริษัทวางระบบไฟฟ้า ระบบระบายความร้อนให้ Data Center พวกผู้ให้บริการ Cloud Infrastructure ไปจนถึงบริษัทในอุตสาหกรรมดั้งเดิมเลยนะฮะ ที่เอา AI ไปปรับใช้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
คือธีมนี้มันแตกแขนงออกไปกว้างมาก แล้ว Wall Street ก็เชื่อว่ามันยังเป็น Mega Trend ที่จะขับเคลื่อนตลาดไปอีกหลายปีเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีกำไรเป็นพื้นฐานที่แข็งแรง แล้วก็มี AI เป็นเหมือนจรวดขับเคลื่อนอีกชั้น และเสาหลักสุดท้ายที่ค้ำภาพบวกนี้ไว้คืออะไรคะ
เสาหลักที่ 3 คือสภาพแวดล้อมโดยรวมครับ หรือนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย
เรื่องของเฟดนั่นเอง
ใช่ครับ ตลาดส่วนใหญ่คาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะยังคงนโยบายที่เอื้อต่อการลงทุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการคงดอกเบี้ย หรืออาจจะมีลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกในปีหน้า
อืม
ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วสภาพแวดล้อมที่ดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลง มันก็เป็นผลดีกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นอยู่แล้วครับ
ฟังดูดีมากเลยนะคะ ทั้งกำไร ทั้ง AI ทั้งนโยบายการเงิน สามประสานขนาดนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แต่รู้สึกว่ามันดีเกินไปหน่อยค่ะ ในบทวิเคราะห์พวกนี้มีแต่ข้อใหญ่ ๆ ซ่อนอยู่บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ แล้วก็เป็นแต่ข้อใหญ่ที่ดังมากด้วย คำเตือนที่ปรากฏอยู่ในแทบทุกแหล่งข้อมูลเลยคือคำว่า valuation ครับ หรือมูลค่าหุ้น
ประเด็นเรื่อง valuation นี่เราได้ยินกันมาตลอดเลยนะคะ แต่ตลาดก็ยังวิ่งขึ้นมาได้เรื่อยๆ ทำไมครั้งนี้มันถึงถูกหยิบขึ้นมาเป็นความเสี่ยงเบอร์หนึ่งเลยล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่แตกต่างคือระดับของมันครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะฮะ ลองนึกภาพตามว่าเราจะซื้อบ้านหลังหนึ่ง เรารู้ว่าดีมาก ทำเลเยี่ยม อนาคตไกล
ค่ะ
แต่ราคาที่เจ้าของตั้งขายตอนเนี้ยมันแพงกว่าราคาประเมินไป 30-40%แล้ว
อ๋อ
สภาวะของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและ AI ตอนนี้ก็คล้ายๆกัน คือทุกคนรู้ว่าดี มีอนาคต แต่ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปเร็วแล้วแรงมาก จนสูงกว่าการเติบโตของกำไรที่เกิดขึ้นจริงไปเยอะแล้ว
ค่า PE มันสูงเกินไป
ใช่ครับ พอเป็นแบบนี้ตลาดมันจะเปราะบางมาก ถ้ามีข่าวร้ายอะไรเข้ามากระทบแค่นิดเดียว มันก็พร้อมจะลงแรงได้เสมอ เพราะมันไม่มีส่วนเผื่อความปลอดภัยเหลืออยู่เท่าไหร่
พอพูดแบบนี้ก็นึกถึงคำที่หลายคนเริ่มพูดกันหนาหูขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ฟองสบู่ AI ในบทวิเคราะห์มองว่าน่ากังวลถึงขั้นนั้นเลยไหมคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ ส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะเกิดวิกฤตใหญ่แบบฟองสบู่ .com แตกนะครับ
อือหือ
แต่ก็เห็นตรงกันว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดการปรับฐานหรือ correction
ก็คือลงมาสัก 10-20%
ประมาณนั้นครับ หรืออาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าหดตัวของ valuation คือบริษัทอาจจะยังกำไรดีนะฮะ แต่ราคาหุ้นไม่ไปไหน หรืออาจจะลงด้วยซ้ำ เพราะนักลงทุนไม่ยอมจ่ายแพงเท่าเดิมแล้ว
นั่นหมายความว่าถึงตลาดโดยรวมอาจจะยังเป็นขาขึ้น แต่ผลตอบแทนในปี 2026 อาจจะไม่สวยหรูเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ถูกต้องเป๊ะๆเลยครับ มีการเตือนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนว่า ผลตอบแทนในปี 2026 อาจจะจำกัด limited มากขึ้น เพราะราคาหุ้นมันสะท้อนข่าวดีไปเยอะแล้ว ทำให้ upside หรือช่องให้ขึ้นต่อมันน้อยลง แต่ downside risk หรือความเสี่ยงขาลงกลับมีมากขึ้น
แล้วในบรรดาบทวิเคราะห์ทั้งหมด มีมุมมองไหนที่แตกต่างไปแบบสุดขั้วเลยไหมคะ แบบที่สวนทางกับคนอื่นไปเลย
มีครับ และน่าสนใจมากด้วย มาจาก Business Insider ที่อ้างอิงบทวิเคราะห์ของ GMO ซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ชอบมองต่างมุมอยู่แล้ว เขาคาดไปถึงขั้นว่าอาจเห็นผลตอบแทนของ S&P 500 ติดลบได้ในปี 2026
ติดลบเลยเหรอคะ โห นั่นเป็นมุมมองที่กล้ามากท่ามกลางเสียงส่วนใหญ่ที่มองบวก
ใช่ครับ เหตุผลหลักของ GMO ก็คือเรื่อง valuation ที่สูงเกินไปนี่แหละฮะ เขามองว่าความคาดหวังเรื่อง AI มันถูกใส่เข้าไปในราคาหุ้นจนเกินจริงไปมากแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่ความจริงปรากฏว่ากำไรมันโตไม่ทันความคาดหวังที่สูงลิ่วขนาดนั้น ตลาดก็จะปรับฐานครั้งใหญ่ได้
ถึงจะเป็นเสียงส่วนน้อยแต่ก็มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ
แน่นอนครับ และมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนเลยว่า ถ้าหุ้นกลุ่ม AI ที่เป็นผู้นำตลาดมาตลอดเนี่ยเริ่มอ่อนแรงลง หุ้นกลุ่มอื่นในตลาดจะแข็งแกร่งพอที่จะเข้ามาพยุงภาพรวมไว้ได้ไหม นี่คือโจทย์ใหญ่ของปี 2026 เลยครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลย คือมีเครื่องยนต์ AI ที่ทรงพลัง แต่ก็ตั้งอยู่บนโครงสร้างที่ราคาสูงและเปราะบาง ทีนี้พอเรามองไปข้างหน้าในปี 2026 อะไรคือหมุดหมายสำคัญที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษ ที่จะเป็นตัวบอกว่าเรื่องราวจะเอนไปทางฝั่งกระทิงหรือฝั่งหมีคะ
ถ้ากลั่นกรองจากข้อมูลทั้งหมดนะฮะ จะมี 3 ปัจจัยที่จะเป็นเหมือนไฟเขียวไฟแดงให้ตลาดเลย อย่างแรกและสำคัญที่สุด คือรายงานผลประกอบการครับ
Earnings reports.
ใช่ครับ โดยเฉพาะของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ นี่คือบทพิสูจน์ หรือชั่วโมงแห่งความจริงที่ตลาดรอคอย คือกระแสความตื่นเต้นเรื่อง AI ที่ดันราคาหุ้นมาตลอดปี 2025 เนี่ย จะต้องถูกพิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยตัวเลขกำไรที่โตจริง ๆ ในปี 2026
ก็คือถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดทำได้จริงแค่ไหน
ตรงประเด็นเลยครับ ตลาดจะไม่ให้คะแนนกับคำสัญญาอีกต่อไปแล้ว ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าคาด ตลาดก็อาจจะมีแรงไปต่อ แต่ถ้าพลาดเป้าเมื่อไหร่ เราอาจจะได้เห็นความผันผวนครั้งใหญ่ตามมาทันที
ชัดเจนค่ะ นั่นคือบทพิสูจน์แรก แล้วบททดสอบที่ 2 คืออะไรคะ
บททดสอบที่ 2 คือ ท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐ หรือ the Fed stance แม้ตลาดจะคาดหวังการผ่อนคลายนะฮะ แต่เราต้องไม่ลืมว่าการตัดสินใจของเฟดขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปตลอด
ค่ะ
ทุกถ้อยแถลงทุกรายงานการประชุม จะถูกนักลงทุนทั่วโลก เอามาวิเคราะห์แบบคำต่อคำเลย แค่การส่งสัญญาณที่ผิดไปจากที่ตลาดคาดนิดเดียว ก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้ตลาดได้ทันที
ซึ่งการตัดสินใจของเฟดก็ขึ้นอยู่กับภาพรวมเศรษฐกิจเป็นหลัก งั้นปัจจัยสุดท้ายก็คงจะเป็นตัวข้อมูลเศรษฐกิจเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือปัจจัยที่ 3 ข้อมูลเศรษฐกิจ โดยเฉพาะพวกตัวเลขเงินเฟ้อ การจ้างงานและ GDP สภาพเศรษฐกิจที่ตลาดใฝ่ฝันถึงเลยในปี 2026 เขาเรียกว่าภาพแบบ Goldilocks ครับ
Goldilocks เหมือนในนิทานเด็กเรื่องนั้นเลยเหรอคะ มันหมายความว่ายังไงคะในเชิงเศรษฐศาสตร์
ใช่เลยครับ เขาเอามาจากนิทานเรื่องนั้นเลย คือเป็นสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ร้อนเกินไปจนทำให้เงินเฟ้อกลับมา และเฟดต้องกังวล
อืม
และในขณะเดียวกันก็ไม่เย็นเกินไปจนเศรษฐกิจชะลอตัว และเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอย
ก็คือเป็นสภาวะที่พอดีดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้น
ถูกต้องครับ การที่เศรษฐกิจจะประคองตัวอยู่ในจุดสมดุลที่สวยงามแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีไหม จะเป็นอีกตัวแปรสำคัญเลย
เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดทั้งความคาดหวังที่สูง กับความเสี่ยงที่ก็สูงมากเหมือนกัน ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ได้ให้แนวคิดเชิงปฏิบัติสำหรับนักลงทุนไว้อย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่ได้ไม่ได้ชี้เป้าไปที่หุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะฮะ แต่จะเน้นเรื่องหลักการหรือ mindset ในการรับมือมากกว่า ซึ่งสรุปออกมาได้ 4 ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกที่พูดถึงมากที่สุดคือ การกระจายการลงทุนหรือ diversification
ก็คืออย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้า AI ที่ดูสวยงามแต่ราคาสูงลิ่วใบเดียวใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะความเสี่ยงมันกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีมากเกินไป การกระจายความเสี่ยงยังอุตสาหกรรมอื่นที่ valuation ยังไม่สูงเท่าไหร่ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก
แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
มันก็เชื่อมโยงมาถึงข้อที่ 2 โดยตรงครับ คือความระมัดระวังต่อ valuation ที่สูง เป็นการย้ำเตือนว่าควรหลีกเลี่ยงการไล่ราคาหุ้นที่ขึ้นไปมากแล้ว หรือพูดง่ายๆ คือ อย่าซื้อเพราะกลัวตกรถหรือ FOMO
ค่ะ
แต่ควรจะทำการบ้านให้หนักขึ้น ว่าราคาที่จ่ายไปสมเหตุสมผลไหม
ซึ่งก็นำไปสู่ข้อที่ 3 ที่ดูจะสำคัญมากในปีหน้าที่คาดว่าจะผันผวน
ครับ ข้อที่ 3 คือการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management เมื่อ upside อาจจะจำกัดลง แต่ downside เปิดกว้างขึ้น ตลาดในปี 2026 น่าจะผันผวนกว่าเดิม ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงจึงสำคัญมาก
และข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจของทุกอย่างเลย
ข้อสุดท้ายคือการกลับสู่รากฐานที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือการให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐาน หรือ focus on fundamentals ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่ากระแสหรือเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นแค่ไหน แต่สิ่งที่ตัดสินผู้ชนะในระยะยาวก็คือกำไรที่แท้จริงของบริษัท
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ว่า Wall Street มองบวกต่อปี 2026 โดยมีเป้าหมาย S&P 500 ที่ 7,500 ถึง 8,000 จุด มี AI และกำไรบริษัทเป็นพระเอก แต่ภาพบวกนี้ก็ตั้งอยู่บนฐานของ valuation ที่สูงลิ่ว และความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น จนมีบางมุมมองที่เตือนถึงผลตอบแทนติดลบได้เลย
ใช่ครับ ถ้าให้ผมสรุปแบบจำง่ายๆนะฮะ ข้อมูลทั้งหมดชี้ไปทางเดียวกันเลยคือ ปี 2025 เป็นปีแห่งคำสัญญา แต่ปี 2026 จะเป็นปีแห่งการพิสูจน์
อืม A market built on proof, not promises.
ถูกต้องครับ ตลาดจะไม่ซื้อความฝันแล้ว เขาจะขอดูตัวเลขกำไรจริง ๆ เท่านั้น บริษัทที่ทำได้ตามสัญญาจะได้รับรางวัล ส่วนบริษัทที่ทำไม่ได้ก็จะถูกลงโทษอย่างรวดเร็ว ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดต่อครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ย ให้น้ำหนักกับ AI ในฐานะปัจจัยขับเคลื่อนหลักอย่างเป็นเอกฉันท์เลย
ค่ะ
แต่คำถามสำคัญก็คือ จะเป็นอย่างไรถ้าตัวขับเคลื่อนตลาดที่แท้จริงในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 ไม่ใช่ AI แต่เป็นปัจจัยอื่นที่เรายังคาดไม่ถึงเลยในตอนนี้ อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้านพลังงาน ความก้าวหน้าทางการแพทย์ครั้งใหญ่ หรือแม้แต่ความเสี่ยงที่ไม่คาดฝัน ปัจจัยนั้นอาจเป็นอะไรได้บ้าง และมันจะเปลี่ยนภาพการคาดการณ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ไปได้อย่างไร